เฮ้ย พวกเราวิ่งหนีแล้ว ตอนนี้เกิดภัยอันตราย เฮ้ย พวกเราวิ่ง โอ้ย อย่าไปเลย โอ้โห พ่นไฟ พ่นไฟ นี่ ตีกะตีเลย ยิง เฮ้ย ยิง ยิงเลย ยิง แน่ กระจอก โอ้ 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 คนจะจัดการให้หมดเลย ใช่ เอ๊ะ เสียงอะไรวะ เฮ้ย โอ้ ยิงเหรอ ยิงเนี่ย ยิงเลย ยิงเลย ยิง เอ้ย โดนทุบ ทุบเหรอ เอาค้อนไปกินหน่อย โอ้ย ไม่ตายเว้ย พ่นไฟ เอ๊ะ อย่างนี้เหรอเรียกว่าไฟ ไฟมันต้องอย่างนี้ เฮ้ยเนาะ โอ้ ไปอีก เอ้ย วิ่งหนีดีกว่า เอ้ย โดนดูด้วย สวยเลย โอ้ เยี่ยมเลย โอเค ฉันจะไปก่อนนะ แล้วก็ไป ย่า เยี่ยมเลย ใช่ เยี่ยมเลย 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 เยี่ยม